สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ท์ทายชะตาค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์ณรีในการทำคลิปดวงงานเงินความรักนะคะ ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ ประจำเดือนกันยายนนะ วันนี้อาจารย์จะ หาพลังนะคะ จากไพ่นะคะของ เอ่อสัตว์ศักดิ์สิทธิ์นะตรงนี้นะคะ ดวงตรงนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงแบบทั่วไปนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เอ่อพลังงานที่คุณได้นะคะ พลังงานของ Seahorse นะคะ หรือม้าน้ำนั่นเองนะ ตรงนี้นะคะ ชาวกรกฎนะคะ คุณเป็นธาตุน้ำแล้วคุณก็ได้น้อง Seahorse นะคะ หรือม้าน้ำด้วยนะคะ พลังงานตรงนี้นะคะ เล็กมากๆ เขียนว่า equality นะคะ <laughs> ฉันใส่แว่นนะคะเลยเห็นนะ equality นะคะ เป็นพลังงานของความพอเพียงความเท่าเทียมนะคะ เพราะนั้นตรงนี้ไม่ว่าณเวลานี้จะเกิดปัญหาอะไรขึ้นนะ แต่คุณจะปรับตัวคุณจะอยู่กับมันได้นะคะ เอ่อ มีความพอเพียงนะคะ หรือปัญหาอะไรบางอย่างที่ไม่ได้รับความยุติธรรม ไม่ได้รับความเท่าเทียมกันนะ อาจจะมีข่าวดีเข้ามาที่ทำให้คุณได้รับความยุติธรรม ได้รับความเท่าเทียม ได้รับความช่วยเหลือเกื้อหนุนดูแลตรงนี้นะคะ ไพ่ของม้าน้ำและพลังงานตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้วยนะคะว่าแล้ว พลังงานจากไพ่ทาโร่อีกสามใบจะเป็นยังไงนะคะ ชาวกรกฎ ชาวกรกฎก็คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า กรกฎาคมนะคะ ถึง สิบห้า สิงหาคมนะ มีไพ่ของ สิบดาบนะคะ ไพ่ของราชินีเหรียญ แล้วก็ไพ่ของเด็กถือดาบนะ ตรงนี้นะคะ ชาวกรกฎเองนะคะ เหมือนเป็นเดือนที่อะไรไม่ดีเนี่ย คุณจะจบไปนะ ตรงนี้นะคะ อะไรที่ไม่ดีกับชีวิตนะคะ คุณจะจบไปแล้วคุณจะเริ่มต้นใหม่นะคะ ความเป็นเด็กถือดาบ ความเชื่อมั่นในตนเองนะคะ การหาลู่ทางใหม่ๆนะ แล้วก็ราชีเหรียญนะคะ ตัวคุณอาจจะมีผู้ใหญ่ช่วยอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะ เป็นผู้ใหญ่ที่เป็น เอ่อ คุณแม่คุณยายนะคะ ผู้ใหญ่ผู้หญิงนะคะ หรือเจ้านายผู้หญิงใจดีก็ได้ หรือว่าตัวคุณเองนะคะ กำลังมุ่งมั่นนะคะ ที่จะฝ่าฟันอุปสรรค แล้วก็ทำให้ธุรกิจที่คุณเพิ่งเริ่มต้นทำตรงนี้นะคะ เด็กถือดาบเนี่ย มันมีรายได้เข้ามาเลี้ยงครอบครัวนะคะ เนี่ย ราชีเหรียญหรือราชาเหรียญนะคะ อืม พลิกฟื้นนะคะ จาก จากการจบกับสิ่งเก่าๆ แล้วมาเริ่มต้นทำสิ่งใหม่นะคะ พลิกฟื้นไปสู่ความมั่งคั่งร่ำรวยก็ได้นะคะ หรือเจอหนทางอะไรดีๆบางอย่างนะคะ ที่ทำให้คุณมีโอกาสนะคะ ที่ดีในการที่จะไปต่อกับชีวิตนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแล้วเรื่องราวของคุณนะคะจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ชาวกรกฎ ตัวคุณนะคะ ตอนนี้เจอเก้าไม้เท้าเข้าไปนะคะ แล้วก็เป็น The Fool ค่ะ มีอิสระนะตรงนี้นะคะ เหมือนกับว่าหลุดพ้นจากสิ่งอะไรเดิมๆนะคะ เอ่อ The Fool มาต่อเก้าไม้เท้านะคะ เป็นอิสระจากปัญหาอะไรที่เหนี่ยวรั้งชีวิตของคุณไว้นะคะ หรือว่าคุณได้จบมันไปแล้วก็ได้ ว้าว เริ่มต้นใหม่จริงด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ พลังงานแห่งการเริ่มต้นใหม่หนึ่งไม้เท้านะคะ แล้วก็ The Fool นะคะ เป็นอิสระมีความสุขมากกว่าเดิมนะคะ หลุดออกไปจากกรงขังของงานประจำ หรือว่าหลุดออกไปจากกรงขังของอะไรบางอย่างที่มันเหนี่ยวรั้งคุณไว้นะคะ ชาวกรกฎ ราชีดาบคุณเดินหน้าต่อไปกับชีวิตของคุณนะคะ อืม คุณรอจังหวะรอเวลานี้มานานแล้วนะคะ เป็นช่วงเวลาเป็นโอกาสของคุณที่ได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ อัศวินดาบนะคะ ลุยมากๆเลยนะ <laughs> หลังจากพบทางออกนะคะ คุณจะลุยมากๆ มีห้าเหรียญนะคะ แล้วก็มีเด็กถือดาบนะคะ อันนี้คุณก็ได้เด็กถือดาบอยู่นะ อย่างนี้อาจารย์เลื่อนขึ้นอีกนิดนึงนะคะ เหมือนกับตัวคุณในช่วงนี้นะคะ อาจจะต้องตัดสินใจเด็ดเดี่ยวอะไรหรือเปล่าคะ ชาวกรกฎนะ ตัดสินใจเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดนะคะ ตัดจบกับอะไรบางอย่างที่มันเหนี่ยวรั้งชีวิตของคุณไว้ สามไม้เท้านะคะ ไปต่อนะคะ กับหนทางที่ ที่เป็นอนาคตข้างหน้าที่คุณหวังไว้ที่คุณฝันไว้นะคะ ไม่ว่าอุปสรรคในชีวิตมันจะมามากน้อยแค่ไหนนะ ตรงนี้นะคะ เหมือนคุณพร้อมแล้ว คุณจะลุยต่อไป อัศวินเหรียญนะคะ มีไพ่ของไฮโรแฟนต์กระโดดลงมาด้วยนะคะ กระโดดลงมาเลยนะ ตรงนี้นะคะ อาจจะมีผู้ใหญ่ใจดีช่วยคอยช่วยเหลือคุณอยู่นะคะ หรือว่าเจอความรักครั้งใหม่ก็ได้นะคะ ไฮโรแฟนต์ แล้วก็จบด้วย Lover นะคะ ความรักก็มานะคะ มาตอนจบพอดีเลยความรักของชาวกรกฎนะคะ อืม เหมือนกับว่ามันไม่ตรงใช่ไหมเอ่ย อ่ะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตัวคุณตอนนี้นะคะ เก้าไม้เท้ามันเป็นช่วงเวลาที่คุณเจออุปสรรคเจอปัญหาอะไรหลายๆอย่างนะคะ เหมือนคุณพยายามแก้ไขปัญหามาแล้ว แต่บางทีเนี่ยมันยังไม่เจอทางออกนะคะ เนี่ย สิบไม้เท้ามันอาจจะมีภาระ มีอะไรหลายๆอย่างที่คุณต้องแบกรับเอาไว้นะคะ อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องงานนะ หรือเรื่องตำแหน่งหน้าที่หรืออะไรตรงนี้นะคะ ที่คุณคาดหวังว่าจะได้เนี่ย มันไม่ได้สักทีนะคะ คุณเหนื่อย คุณเบื่อ คุณไม่อยากรอแล้วนะคะ คุณอยากจบกับตรงนี้ คุณอยากไปต่อชีวิตของคุณนะ เนี่ย คุณอาจจะอยาก อยากลาออกก็ได้นะคะสำหรับบางคนนะคะ ลาออกแล้วไปต้นเริ่มต้นงานใหม่นะคะ หรือว่าเป็นงานที่เป็นงานอิสระงานฟรีแลนซ์อะไรของคุณก็ได้ หรือว่ามันมีความกดดันอะไรบางอย่างนะคะ ในหน้าที่การงานของคุณที่ทำให้คุณอะเหมือนกับอาจจะอยากที่จะลาออกหรือว่าโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะ ตรงนี้ แต่ถามว่าถ้าคุณจะทำงานประจำแล้วคุณจะยังทำอยู่ได้ไหมนะคะ อัศวินเหรียญนะคะ งานประจำตรงนี้เหมือนกับว่ามันก็ยังสร้างรายได้นะคะ ให้กับคุณอยู่นะคะ อืม มันเป็นลักษณะที่ว่า เอ่อ ถ้าคุณคิดว่าคุณยังไปต่อได้นะคะ หรือยังมีเพื่อนยังมีคนที่รักเข้าใจคุณตรงนี้นะคะ หรือหัวหน้าสนับสนุนน่ะนะคะ คุณยังพร้อมไปต่อ คุณยังพร้อมลุยต่อได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าปัญหามันเหนื่อยมันหนักแล้วทำให้คุณเครียด คุณคิดมาก คุณนอนไม่หลับนะ อาจารย์ว่าชาวกรกฎบางคนนะคะ อาจจะมีเกณฑ์นะคะ เอ่อ ออกจากงานหรือเปลี่ยนแปลงโยกย้ายงานใหม่นะ ตรงนี้เพราะว่าใจคุณเนี่ย The Fool มันขึ้นมา มันอยากเป็นอิสระนะคะ อืม มันเจออะไรหลายๆอย่างที่มันกดดันที่มันเหนี่ยวรั้งชีวิตของเราไว้มากๆนะ ทนมานานแล้วก็ได้นะคะ ก็เลยอยากที่จะลาออกเปลี่ยนแปลงไปหาสิ่งใหม่ๆ สิ่งที่ดีกว่านะ ตรงนี้นะคะ หรือเจอลู่ทางใหม่ๆก็ได้นะคะ หนึ่งไม้เท้า การเริ่มต้นงานใหม่ งานฟรีแลนซ์นะคะ หรืองานในโลกออนไลน์ งานที่คุณทำด้วยตัวคุณคนเดียว หรือทำกับครอบครัวก็ได้นะคะ ตรงนี้ อืม ถามว่าถ้าคุณลาออกเนี่ย จะมีคนเหนี่ยวรั้งคุณไว้ไหมนะคะ อาจารย์ว่ามีนะ มีคนอยากขอให้คุณทำต่อนะ แต่ว่าถ้าคุณจะออกจริง อาจารย์ว่าคุณต้องตัดสินใจดีแล้ว คิดดีแล้วนะคะ เนี่ยความเป็นราชินีหรือราชาดาบของคุณว่าไปเริ่มต้นใหม่นะ นั้นคุณจะเดินหน้านะ คุณจะไม่ถอยกลับนะ เหมือนกับที่พอลโกแกงได้ ได้บอกเอาไว้นะคะ ทางเดินที่เลือกแล้วไม่อาจหวนคืนนะคะ บางคนอาจจะเป็นไม่ใช่แค่เรื่องงานเรื่องความรักด้วยก็ได้นะ ตรงนี้นะคะ มีเกณฑ์เหมือนตัดจบนะ หลังจากที่อุปสรรคความรักมันเยอะเหลือเกิน นะคะ มาง้อนะคะ ห้าเหรียญมาง้อมา ขอคืนดีอะไรนะ บางทีเรารู้สึกว่าเราให้โอกาสมาแล้ว หลายครั้งมากๆนะคะ ก็เลยไม่อยากให้โอกาสอีกแล้ว มัน มันเหนื่อย มันพอกันทีเถอะนะคะ ทั้งเก้าไม้เท้า สิบไม้เท้า เหนื่อยมามากนะคะ หรือว่าคนรักของคุณทิ้งภาระอะไรไว้ให้คุณเยอะแยะมากมายนะคะ หรือว่าถ้าเป็นเรื่องงานเนี่ย เพื่อนร่วมงานคุณทิ้งภาระอะไรไว้ให้คุณทำงานหนักอยู่คนเดียวอะ แล้วคนอื่นสบายอะนะคะ คุณก็เลยรู้สึกว่ามันไม่คุ้มกับเงินที่คุณได้เลยแม้แต่นิดเดียวนะคะ โยกย้ายเปลี่ยนแปลงหรือลาออกไปก็ได้นะ ตรงนี้นะคะ หรือคุณไปเจอที่ใหม่ที่หัวหน้าใจดีแล้วได้ติดต่อสื่อสารกับเขาไว้ แล้วเขาพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณก็ได้นะคะ นั้นมีเกณฑ์นะ ออกไปทำงานใหม่โยกย้ายเปลี่ยนแปลงอะไรก็ได้ ส่วนใครที่จะออกไปทำธุรกิจใหม่ๆนะคะ สี่ดาบ เหมือนคุณรอจังหวะรอเวลานะ ตรงนี้นะคะ แล้วมันอาจจะเจอช่วงเวลานะคะ หนึ่งไม้เท้าในการเริ่มต้นนะคะ เริ่มต้นไปทีละเล็กทีละน้อยก็ได้นะคะ แต่วันการเริ่มต้นช้าๆแต่ว่ามั่นคงนะคะ ในธุรกิจที่คุณกำลังจะทำนะคะ หรือบางคนทำควบคู่กับงานประจำมานานแล้ว แล้วตอนนี้เริ่มเห็นทางแล้วนะคะ ว่ามันเริ่มดีขึ้นรอจังหวะรอโอกาสมานานแล้ว ในกันยายนนี้นะคะ กระโดดออกไปทำเต็มตัวเลยก็ได้นะคะ อืม ส่วนเรื่องการเงินของคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ มีไพ่อัศวินเหรียญนะคะ ขึ้นมาใบเดียวนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ขอเปิดดูต่อนิดนึงนะคะ อ๋อมีห้าเหรียญขึ้นมาด้วยนะตรงนี้นะคะ ขอดูเรื่องการเงินของชาวกรกฎนิดนึงนะคะ การเงินนะคะ มีเดทนะคะ มีราชาถ้วย อยู่ตรงไหนดี <laughs> ยังเห็นกันไหมคะ แล้วก็มีเจ็ดไม้เท้านะคะ เหมือนการเงินของคุณนะคะ ตรงนี้ อืม การเงินบางทีบางคนที่เดทนะคะ จบแล้วมาเริ่มต้นใหม่ อาจจะได้เงินที่เป็นเงิน เขาเรียกว่าอะไรอะคะ เงินค่า ประกันสังคม เงิน เงินก้อนที่เป็นลักษณะเหมือนให้เมื่อลูกจ้างออกอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ เออ แล้วก็เงินที่คุณได้จากงาน ได้จากความพยายามนะคะ ตรงนี้ขอดูอีกนิดนึงนะคะ มีไพ่ของราชินีไม้เท้า Wheel of Fortune นะคะ สิบเหรียญนะ ตรงนี้นะคะ บางคนอาจจะได้ทุนนะคะ ทุนในการทำธุรกิจทำงานอะไรใหม่ๆนะคะ ได้จากครอบครัวนะคะ สิบเหรียญ Wheel of Fortune หรือได้มรดกนะคะ หรือบางคนขายที่ขายทางได้ เอาเงินมาลงทุนนะคะ ทำงานทำธุรกิจของตัวเองก็ได้นะคะ ชาวกรกฎนะ ได้ทีได้ก้อนใหญ่เลยนะ ตรงนี้นะคะ การเงินของชาวกรกฎนะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะว่าแล้วถ้าเกิดว่าตกงานอยู่จะได้งานใหม่ไหมนะคะ หนึ่งไม้เท้าขึ้นมานะคะ อุ้ยบางคนหางานมาจนเหนื่อยหรือเปล่านะคะ บางคนอาจจะหางานมาสักระยะหนึ่งแล้วมันเหนื่อยมากๆนะคะ แต่มีเกณฑ์นะคะที่จะได้เริ่มต้นงานใหม่ตรงนี้ อืม งานใหม่ที่คุณทำเนี่ยอาจจะเหนื่อยอาจจะหนักนิดนึงนะคะ อาจจะมีภาระรับผิดชอบค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะนั้นตรงนี้ก็ระวังแล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ใครที่ได้งานใหม่ตรงนี้ แต่เหมือนกับว่าถ้าคุณไม่ ไม่คิดทำอะไรเอง แล้วคุณกลับไปทำงานประจำเนี่ย บางทีมันอาจจะเหนื่อยนะคะ เหนื่อยกว่าที่คุณอาจจะทำเป็นกิจการส่วนตัว เป็นงานที่คุณทำได้คนเดียวนะคะ จริงๆตรงนี้คุณทำเป็นพวก The Fool นะคะ งานออนไลน์ งานอะไรที่เกี่ยวกับการขายหรือเกี่ยวกับต่างประเทศ นำเข้าส่งออกหรืออะไรตรงนี้ก็ได้ นะคะ มีเกณฑ์ทำได้อยู่นะ อืม ส่วนในเรื่องของการติดต่อสื่อสารนะ ตรงนี้นะคะ ตำแหน่งของสหัชชะนะคะ อืม คุณ คุณมีโอกาสนะคะ ติดต่อสื่อสาร ติดต่อธุรกิจ เจรจาธุรกิจ ดีลกับลูกค้าใหม่ หนึ่งไม้เท้า มันมีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะ ได้ลูกค้าใหม่ๆนะคะ ลูกค้าที่มาจากต่างประเทศนะคะ เอ่อ ลูกค้าที่ทางออนไลน์ก็ได้นะ ตรงนี้นะคะ ที่จะเข้ามานะคะ แล้วจะได้เป็นลูกค้าที่ต่อไปเนี่ย เหมือนเป็นลูกค้าประจำอยู่กันยาวๆก็ได้นะ ตรงนี้นะคะ Hierophant เป็นไพ่ของนักบวชนะคะ ความเป็นคนดีเข้ามา โชคลาภของคุณนะคะ คุณได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่จากคนดีๆนะ ตรงนี้นะคะ คนที่รัก คนที่เอ็นดู คนที่แบบว่า เอ่อ อาจจะเคยมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมาก่อน เป็นลูกค้าเก่านะคะ ที่หวนกลับมาช่วยเหลือมาหาลูกค้าใหม่เข้ามาให้ลูกค้าแนะนำต่ออะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ อืม ส่วนเรื่องการเรียนนะคะ การเรียนของคุณนะคะ อาจจะติดขัดดูมีอุปสรรคในช่วงแรกๆนะคะ หรือบางทีเรียนแล้วไม่เข้าใจบางวิชามันยากเกินไปนะ ตรงนี้นะคะ อาจจะต้องถามเพื่อนถามใครหรือว่าถามอาจารย์ทำให้แบบว่ามันมีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ เหมือนตัวคุณเนี่ยช่วงหลังๆอ่ะต้องพยายามปรับตัวเข้ากับการเรียนออนไลน์นะ ตรงนี้นะคะ การทำรายงานการทำอะไรส่งอาจารย์เนี่ยนะคะ เหมือนพยายามสร้างวินัยในตัวเองมากขึ้น พยายามมี deadline กับตัวเองมากขึ้นนะคะ ว่าเอ่องานตรงนี้ที่ได้รับมอบหมายมาเนี่ยควรจะ เอ่อเริ่มทำเมื่อไหร่นะคะ จะได้ทันเวลานะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันอาจจะ จัดการกับเวลาไม่ดีนะ ตรงนี้นะคะ พอใกล้เวลาแล้วเนี่ยนะคะ ห้าเหรียญอัศวินดาบปั่นกันหนักมากนะคะ ช่วงตอนมีเวลาเนี่ยอาจจะแบบสี่ดาบนะ เล่นเฉยๆนะคะ เฉยๆไปปล่อยเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์นะคะ เพราะฉะนั้นตัวน้องๆนักเรียนนิสิตนักศึกษานะคะ ดูแลจัดการในเรื่องของเวลาให้ดีนะ เนี่ยนะคะ มีไพ่ของเด็กถือดาบขึ้นมานะคะ ระวังอย่าดื้อกับผู้ใหญ่นะ <laughs> อย่าดื้อกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ เอ่อ ในช่วงเดือนกันยายนนะคะ อาจจะมีปัญหาเรื่องของการสื่อสารไม่เข้าใจกันนะคะ กับคนในครอบครัวมีการงอนมีอะไรกันด้วยกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ระวังความสัมพันธ์ในครอบครัวนิดนึงนะคะ อืม ส่วน ในเรื่องของความรักนะคะ ความรักเดี๋ยวอาจารย์ดูให้แยกคลิปนะคะ เดี๋ยวตรงนี้ดูให้คร่าวๆก่อนนะ ความรักของคุณนะคะ ชาวกรกฎ คนที่โสดนะคะ คนที่โสดขึ้นมาเต็มที่เลยนะ <laughs> โสด The Fool นะคะ โสดยังลั้นลากับชีวิตอยู่นะ ตรงนี้นะคะ อาจจะเจอคนที่เหมือนกับว่าเริ่ม เริ่มคบหาดูใจก็ได้นะ ตรงนี้ แต่ว่าคุณอาจจะยังไม่ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่เต็มร้อยกับเขาอะนะคะ เพราะว่ามันเป็นการเริ่มต้น แล้วที่ผ่านมาเนี่ย เก้าไม้เท้า สิบไม้เท้า คุณอาจจะเจอ เคยเจอความรักที่มันมีอุปสรรค มีอะไรเข้ามาคราวนี้นะคะ ก็เลยยังไม่อยากที่จะกระโจนลงไปเต็มตัวนะคะ กลัวว่า เออ เดี๋ยวอันอาจจะไม่ดีในอนาคตนะ เพราะนั้นตรงนี้คุณก็เลยเหมือนกับว่า เอ่อ ดูดูเล็งๆเขาไว้อยู่นะ ตรงนี้นะคะ อาจจะเริ่มต้นด้วยความเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันก็ได้นะคะ แต่ถามว่ามีโอกาสเจอคนรักไหมนะคะ Lover แล้วก็เป็นไพ่ของ Hierophant นะคะ ไพ่ของนักบวชนะคะ คุณมีโอกาสเจอนะ เจอคนที่เป็นผู้ใหญ่ เจอคนที่ เอ่อ ใจดีอะนะคะ มีศีลเสมอกันกับคุณนะคะ หรือ The Fool เกิดขึ้นก็อาจจะเป็นคนรักที่มาจากต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลก็ได้นะคะ เข้ามาเยียวยาจิตใจของคุณนะคะ สี่ดาบหลังจากที่อาจจะเคยเจอกับความรักที่ที่มันเหนื่อยหนัก <laughs> เหนื่อยยากสาหัสนะคะ หรือว่าเจอปัญหาอะไรที่เป็นอุปสรรคในความรักครั้งก่อนๆมาเยอะนะคะ นั้นในเรื่องราวความรักครั้งใหม่เนี่ยนะคะ เหมือนกับคุณค่อยๆดูนะคะ ค่อยๆให้ความรักนะคะ ไม่ใช่แบบเห็นปุ๊บแล้วหลงรักปั๊บแล้วนะคะ อาจจะไม่เป็นอย่างเดิมแล้วนะคะ ชาวกรกฎนะ เหมือนค่อยๆดูกันไปนะคะ มีไพ่ของสามไม้เท้านะคะ มองถึงอนาคต มีความรักที่เป็นแบบ คิดถึงความมั่นคง คิดถึงความเป็นไปได้ในการอยู่ร่วมกันน่ะนะคะ ไม่ใช่ถูกใจเป็นแฟนนะ แล้วพอมาอยู่ด้วยกันปรับตัวเข้าหากันไม่ได้ก็แบบทะเลาะกันอะไรแบบเนี้ยนะคะ เหมือนคุณมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นด้วยนะคะ ชาวกรกฎนะ คนโสด ส่วนคนที่มีคู่เป็นยังไงนะคะ คนที่มีคู่มีเด็กถือดาบนะคะ อยู่ในตำแหน่งของคู่ครองนะคะ มีตำแหน่งของ เอ่อ ครอบครัวนะคะ เป็นราชินีดาบ โอ้โห คนที่มีคู่นะคะ ถ้าคุณมีคู่แล้วแบบว่า เอ่อ มีลูกนะคะ มีแฟนเนี่ย แฟนคุณกับลูกคุณน่ะดื้อเหมือนกันเลยนะคะ ดื้อกับคุณก็เลยแบบมีอุปสรรค มีอะไรขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ถามว่ายังรักกันไหม ยังรักกันนะคะ ก็อาจจะมีงอนกันนะคะ ไม่พูดกันเนี่ย สี่ดาบนะคะ แต่สุดท้ายนะคะ มันจบด้วย Lover ก็กลับมารักกันเป็นครอบครัวเดียวกันอยู่ดีนะคะ อืม คนที่เป็นแฟนกันนะคะ บางทีความรักอยู่ไกลนะคะ ความรักเป็นชาวต่างประเทศ ยังไม่ได้เจอกันเลยนะ ก้าวไม่เท้านะ ตรงนี้นะคะ คิดถึงกันจะแย่อยู่แล้ว แต่ยังไม่ได้เจอกันสักทีนะ ตรงนี้นะคะ หรือบางคนอาจจะมีคำสัญญา มีคำมั่นหมายอะไรให้แบบ ให้มาหากันน่ะนะ แต่ยังติดขัด ยังเจออุปสรรคนะคะ เก้าไม้เท้า สิบไม้เท้า ก็เลยเป็นความรักทางไกลนะคะ อาจจะยังคิดถึงกันอยู่ แต่ยังไม่ได้เจอตัวกันก็ได้นะคะ อืม ส่วนคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ดูนิดนึงนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนตรงนี้นะคะ เหมือนกับว่าเราอาจจะร้องขอความรักเขา แต่เขาหมางเมิน เขาทำเป็นไม่สนใจนะคะ เป็นไพ่ของ เอ่อ เด็กถือดาบขึ้นมานะคะ หรือบางทีเขาดื้อกับเรา เขาทำตัวเป็นเด็กๆอะนะคะ ทำให้เราค่อนข้างเหนื่อยนะ กับความสัมพันธ์ตรงนี้ อืม หรือเรา เราอยากให้เขาเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะ ตรงนี้นะคะ Hierophant แล้วก็ Lover อืม มีเกณฑ์ไหมนะคะ มีเกณฑ์ไหม เดี๋ยวอาจารย์ดูนิดนึงนะคะ มันยังมีปัญหาติดขัดอยู่นะคะ เก้าไม้เท้า สิบไม้เท้า ระหว่างความรักของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ เพราะนั้นตรงนี้ยังเป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับว่าบางคนเนี่ยพยายามไปต่อกันนะคะ หรือบางคนอาจจะมีลักษณะเหมือนกันเข้าหาผู้ใหญ่ ให้ผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่เอ็นดู เพื่อให้ความรักระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันเริ่มเห็นทางออก เริ่มเห็นความเป็นไปได้ที่จะมารักกันมากขึ้นนะคะ อืม เพราะนั้นเป็นช่วงเวลาที่กำลังแก้ปัญหาอยู่นะสำหรับความรักของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ แล้วก็จบด้วย Lover นะ ตรงนี้อาจจะมีผู้ใหญ่เห็นใจ ผู้ใหญ่ให้ความสนับสนุนมากขึ้นนะคะ อืม ต้องกลับมาดูกันอีกทีว่าจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวอาจารย์ดูให้นะคะ ใน ในดวงความรักนะคะ ความรักเน้นๆอีกทีนึงนะคะ สำหรับสรุปตรงนี้นะ อาจารย์รู้สึกว่าดวงชาวกรกฎเองอะนะคะ เหมือนไพ่ที่ขึ้นมานะคะ พลังงานสามใบตรงนี้เลยนะคะ เพราะว่ามันอาจจะมีปัญหามีอุปสรรคอะไรบ้าง แต่ว่าตัวคุณจะพยายามแก้ไขนะคะ หรือมีการตัดอะไรไม่ดีตัดจบทิ้ง ตัดสิ่งที่ไม่ดีนะคะ ตัดจบไปนะคะ ทิ้งมันไปนะคะ แล้วเริ่มต้นใหม่นะ มีชีวิตที่สดใสมากกว่าเดิมนะคะ ลดความกดดัน ลดความเครียดในตัวของเราลงไปนะ มี The Fool เกิดขึ้นนะตรงนี้ อืม น่าจะโอเคแล้วนะตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle กันดีกว่า อ่า มาดูซิว่าไพ่ Oracle นะคะ จะให้คำแนะนำอะไรนะคะ กับชาวกรกฎกันบ้าง อืม เดี๋ยวอาจารย์ดูชุดนี้นะคะ มีไพ่มีไพ่ของ Guardian นะคะ Guard Your Energy นะคะ เหมือนตัวชาวกรกฎเองอะนะคะ ช่วงนี้นะคะ กลับมาเติมพลังให้กับตัวเองไปต่อชีวิตของตัวเองนะ ตรงนี้นะคะ คุณต้องปกป้องตัวเองแล้วก็เหมือนปกป้องคนที่คุณรักอะนะคะ อาจจะเป็นครอบครัวของคุณนะ Align Your Universe นะคะ Navigate Distraction ทำไมความหมายไปในทางเดียวกันเลยนะ ตรงนี้นะคะ เหมือนจัดชีวิตของคุณให้มันลงตัวนะคะ ทำให้โลกของคุณเนี่ยมัน มันเป็นแบบเหมือนเป็นจักรวาลเป็นโลกส่วนตัวที่มันมีความเหมาะสมลงตัวมากขึ้นนะคะ อะไรไม่ใช่คุณจะตัดไปนะคะ เอ่อ Celestial นะคะ Gatekeeper นะคะ Timing is critical อืม เหมือนคุณต้องคุ้นคิดมากๆนะคะ ในช่วงเดือนกันยายนตรงนี้นะคะ คุณคิดหาทางออกนะ แล้วก็อะไรที่ดีคุณจะรักษาไว้ อะไรที่ไม่ดีเนี่ย เหมือนคุณจะจบไปหรือไปเริ่มต้นใหม่ตรงนี้ก็ได้นะคะ พลังงานไพ่ชุดนี้จะแปลค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิ แล้วกับไพ่ชุดนี้นะคะ ต่างกันเลยนะคะ ชุดนี้จะ simple simple เลยนะคะ Be a natural beauty นะคะ เหมือนคุณจะปล่อยชีวิตให้สวยงามนะคะ ในอย่างที่มันควรจะเป็นน่ะนะคะ เหมือนทำใจไว้แล้วนะ ตรงนี้นะคะ อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด Spun up your nest นะคะ แต่คุณก็ยังไม่หยุดนะคะ ที่จะสร้างชีวิตของคุณนะคะ ให้มีความสดใสสวยงามอย่างที่คุณอยากให้มันเป็นนะคะ Forgiveness heal นะคะ อะไรที่มันไม่ดีนะคะ จะมีการเหมือนกับลืมๆให้อภัยซึ่งกันและกันนะ ตรงนี้นะคะ Forgiveness heal นะคะ การดูแลจิตใจเยียวยาจิตใจนะคะ เยียวยาจิตใจของตัวเราเองก็ได้นะ อืม เดี๋ยวมาดูตรงนี้ด้วยนะคะ ดูซิว่าชาวกรกฎจะได้อะไรนะคะ จากไพ่ชุดนี้ Unknown territory นะคะ you are exactly where you need to be ว้าว อาจารย์เหมือนรู้สึกว่าไพ่เป็นใบนี้เป็นบทสรุปของชีวิตคุณเลยนะคะ คุณ คุณอะไรที่ไม่ดีอะนะ อะไรที่ไม่ดีคุณตัดไปแล้วคุณจะมุ่งหน้านะคะ ไปในทางที่คุณรู้สึกว่ามันใช่นะคะ Where you need to be คุณต้องการจะเป็นอะไรต่อไป คุณต้องการจะทำอะไรต่อไปนะคะ ในที่สุดคุณจะค้นหาตัวเองพบแล้วคุณจะไปต่อกับมันนะคะ อะไรไม่ใช่ตัดจบนะคะ อารมณ์แบบนี้เลย เอ่อ stepping into power นะคะ you are stronger beyond measures นะคะ เหมือนกับตัวคุณเนี่ยเข้มแข็งมากพอนะคะ ที่จะก้าวหน้าไปข้างหน้าแล้วนะคะ รวบรวมพลังกายพลังใจนะคะ คุณจะต้องไปต่อชีวิตของคุณนะคะ ไปต่อไม่รอแล้วนะ ชาวกรกฎนะคะ ว้าว reaching your destination ไปไหนนะคะ ไปแตะขอบฟ้าไปเอื้อมมือไปเก็บดวงดาวนะคะ ดวงดาวที่เป็นเป้าหมายชีวิตของคุณนะคะ ให้มาอยู่ในมือคุณนะคะ Your light is shining brightly นะคะ เพราะฉะนั้น อะไรที่เป็นเป้าหมายของคุณเนี่ยนะคะ มันกำลังส่องแสงนะคะ ทำให้คุณเนี่ย หยิบ เอ่อ ไปคว้ามันมาได้ <laughs> นะคะ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร คนปากคว้าดาวนะคะ นะ ตรงนี้ สามารถที่จะเติมพลังให้นะคะ แล้วไปต่อชีวิตของเราได้เลยนะคะ ชาวกรกฎนะ พลังงานมาเต็มนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ดีใจด้วยกับชาวกรกฎนะคะ ตอนนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์ณรีนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับอาจารย์ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ